พี่น้องอยากฟังสักคนหนึ่งไหมที่เป็นเหมือนกับพี่น้องอ่ะ พ่อชวนเขามาเกือบปีอ่ะเขาไม่ยอมมา แต่พอเขามาแล้วเขาก็มาช่วยพ่อแล้วอ่ะอยากฟังไหมคุณตี้อยากออกมาประชาสัมพันธ์สัก1 นาทีไหมอ่ะนิดนึงมาเชิญนั่งแป๊บหนึ่งครับพ่อขอแค่2 นาทีพอ เชิญเลยครับเดี๋ยวพ่อจะสัมภาษณ์และตรงนี้เลยแล้วก็เดินดูงานแล้วก็จบเลย แล้วก็ไปดูไหว้ดูอะไรนิดหน่อยนะครับวันนี้ตอนนั้นพ่อเป็นปลัดอยู่ที่วัดท่าจีน2 ปีนะครับ ก็ชวนเที่ยวไร้เที่ยวขื่อเป็นปีนะก็ไม่มาสักทีจนครั้งหนึ่งมานะครับก็เป็นรุ่น166นะครับแล้วก็คุณตี้ช่วยแนะนำตัวนิดนึง
ค่ะก็สวัสดีพี่น้องสัตบุรุษวัดพระมารดานิจานุเคราะห์ของจันทร์ทุกท่านนะคะ ตี้ก็เป็นสัตบุรุษวัดนักบุญอนนาท่าจีนค่ะเขต5ตื่นเต้นจังเลย
อันนี้ไม่ได้นัดไว้ก่อนนะครับแล้วก็พ่อชวนกี่ครั้งครับ
<laughs> ก็ จริงๆพ่อชวนก็ตั้งแต่พ่อเข้ารับ ตำแหน่งผู้จัดการแผนกครอบครัวเพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อเป็นคุณพ่อปลัดที่วัดนักบุญอนนาค่ะ ก็ปฏิเสธคุณพ่อมาตลอดเลย
ครับสุดท้าย อะไรที่ยากที่สุดถึงไม่อยากไป
ที่ยากที่สุดก็คือเป็นห่วงแฟนเพราะว่าแฟนเนี่ยเป็นพุทธเนาะคือ ต่างคนต่างถือค่ะ ก็ กลัวว่าเขาอะ
เอาแมสออกหน่อยดีกว่ามันถูแมสอ่ะมันถูไมค์แล้วก็ฟังไม่ชัดโอเค
ก็เป็นห่วงเขาว่าเขาอะจะแบบ เคยทำกิจกรรม เหมือนเราไหมเพราะว่าจริงๆตี้ก็เป็นเยาวชนมาก่อนนะคะก็พอเราหมดช่วงวัยเยาวชนนะคะเราก็รู้สึกว่า เราก็แค่มาวัดอะแล้วก็แบบ เหมือนมาวัดมาถึงแล้วก็พอมิสซาเลิกเราก็กลับบ้านเราไม่ได้รู้สึกว่าเราอะ ได้ทำงานอะไรเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยความที่หมดวัยเยาวชนแล้ว
แล้วประโยคที่ชวนแฟนไปอ่ะพูดกับแฟนว่ายังไง
ก็ชวนหลายรอบแหละ
เผื่อว่าคนในนี้ก็จะได้ไปกล้าชวนแฟนมา
ก็ชวนแฟนหลายรอบชวนทุกครั้งที่พ่อบอกเลยแล้วก็บอกแฟนว่า พี่ไปเถอะพ่อชวนหลายรอบแล้วเกรงใจพ่อ
แล้วเสร็จแล้วเขาก็ยอมไปในครั้งหนึ่งนะครับ
ใช่เขาก็แบบ มาก็มาอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าตี้บอกว่าจริงๆอ่ะพ่อชวนตั้งแต่ประมาณรุ่น163เนาะ163 164 165แล้วก็สุดท้ายเราก็มาตกผลึกแล้วก็อาจจะเป็นการจัดสรรของพระด้วยที่แบบ มาสักทีเถอะพ่อน่าจะขาดกำลังคนอะไรอย่างเงี้ยที่ในการที่จะช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็ให้ทุกคนนะคะเห็นความสำคัญของครอบครัวพอตอนแรกตี้ก็สงสัยว่าเอ๊ะไปฟื้นฟูชีวิตครอบครัวนี่คือ ทำไมเราต้องไปเพราะว่าในเมื่อเรารู้สึกว่าครอบครัวเราอ่ะก็โอเคอยู่แล้วใช่
ก็ดีอยู่แล้ว นั่นแหละครับประโยคนี้สำคัญที่สุดครอบครัวเราก็ดีอยู่แล้วแต่พอไปสัมมนาแล้วเป็นไงบ้างครับ
ใช่ค่ะ ใช่ เรารู้สึกว่าสิ่งที่เราคิดว่าเราดีอยู่แล้วอ่ะเราอ่ะได้กลับมามองตัวเองว่าสิ่งที่เราปฏิบัติอยู่กับคู่ชีวิตของเราหรือกับลูกๆของเราหรือว่ากับคุณพ่อคุณแม่ของเราอ่ะสิ่งที่เราคิดว่าเรามั่นใจมากว่าเราอ่ะดีอยู่แล้วอ่ะแต่เราลืมมองไปในอีกมุมนึงของบุคคลนั้นๆไม่ว่าจะเป็นลูกไม่ว่าจะเป็นคู่ชีวิตหรือว่าจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ของเราอะค่ะบางทีการที่เราคิดว่าเราโตแล้วอ่ะเราสามารถที่จะแบบคิดเองเออเองทำอะไรเองโดยที่เราไม่ได้เป็นห่วงความรู้สึกของคนรอบข้างอ่ะบางทีมันก็จะขาดหายไปแล้วก็เหมือนเรามาเติมไฟแล้วก็มาเติม ความรู้สึกดีๆให้กับคนในครอบครัวแล้วก็เวลาเรากลับไปอะค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเรารักกันมากขึ้นมันเป็นคำพูดที่แบบทุกรุ่นพูดจริงๆนะคะว่าพอเราได้มาสัมมนาชีวิตครอบครัวแล้วว่าฟื้นฟูชีวิตครอบครัวแล้วอะเรากลับไปอะเรารู้สึกว่าเราเข้าใจกันมากขึ้นเราให้อภัยกันมากขึ้นแล้วก็เราฟังกันมากขึ้นอันนี้เป็นสิ่งที่เป็น feedback ที่ทุกรุ่นน่ะ จะพูดเหมือนกันไปในทิศทางเดียวกันจริงๆมัน
อยากจะเชิญชวนอะไรพี่น้องสมุทรวัดของเราครับ
คืออยากจะเชิญชวนพี่ๆน้องๆก็คืออยากให้เราแค่เราเปิดใจอะค่ะเรายอมรับแล้วก็ฟังเสียงเรียกของพระเนาะ คือมันไม่แปลกที่ทุกคนจะปฏิเสธว่าเฮ้ยไปฟื้นฟูชีวิตครอบครัวเหอะทุกคนจะเข้าใจว่าไม่เห็นจะมีอะไรเลยแต่จริงๆแล้วอะมันมีเยอะมาก